ในสายตาของเขา เขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ เป็นคลิป random นะคะ มาเช็ค energy พลังงานกันก่อนนะคะ ถ้าตรงก็ฟังต่อเนาะ energy หรือว่าพลังงานของตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เป๊ะอะค่ะ เป็นคนที่เนี๊ยบ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีค่ะ เป็นคนที่ใครต่อใครก็มองว่าคุณดูดีอะไม่ว่าทุกอิริยาบถทุกการแต่งตัว ทุกการกระทำทุกย่างก้าวอะมันดูมีเสน่ห์ไปหมดเลย มันดูดีอะค่ะ มันดูดีจนคนอื่นเขาไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ ไหนขอดูหน่อยนะคะ แล้วในสายตาของเขาอะค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรคะ ในสายตาของเขา เขามองว่าคุณเป็นคนที่นิ่งๆค่ะ เป็นคนที่เงียบนะคะ สงบ ไม่ได้กระตกกระตาก เป็นคนที่ใจเย็นน่ะเนี่ยโอ้โห ชาวธาตุดินชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ใจเย็นนะคะ เวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คือต้องบอกว่ามีความเป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะคะ ดูสิคะ ดูการแต่งตัวนะคะ ดูมี taste ค่ะ ดูเป็นคน taste ดี ดูเป็นคนที่ใจเย็น